รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทยาวเหมือนกันนะคะพี่แต่ตัวนี้จะเป็นผ้ายืดวูลเวฟนะคะ ลายเป็นแบบนี้ค่ะพี่แล้วก็เป็นคอปกนะซิปรูดได้จริงนะคะ ตัวนี้แล้วก็แต่งมุกแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ แขนนะคะ พี่แขนยาวแขนใหญ่ใส่สบายนะคะ และมีกระเป๋าทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้จริงนะคะ กระเป๋าล้วงลึกๆเลยนะกระเป๋าล้วงลึกๆค่ะ พี่ทั้งสองข้างนะคะรุ่นนี้อกกลยืด 48 นะพี่ยืดสุด 52 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 49 นิ้วงานเป็นชุดเดทยาวนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวยค่ะ อกก่อนยืด 48 ยืดสุด 52 ความยาวอยู่ที่ 49 นิ้วนะคะ พี่ให้พี่แค่ 229 เท่านั้นนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่เป็นผ้ายืดวูลเวฟนะคะ ผ้ามีน้ำหนักเหนือถึงตัวซักไม่ต้องรีด ใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวไล่สีให้ดูเลยค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเขียวนะ เป็นพื้นสีเขียวนะคะ และสีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีครีมนะคะ เป็นพื้นสีครีมดอกสีขาวค่ะ เอาไปแค่ 229 เท่านั้นนะคะอกก่อนยืด 48 ยืดสุด 52 นะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ 49 นิ้วค่ะ ให้พี่แค่ 229 นะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายนะคะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนค่ะ จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ สีนี้นะคะ พี่เป็นสีน้ำตาลนะ เป็นพื้นน้ำตาลดอกสีขาวนะคะ พี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเขียวนะคะ เป็นพื้นสีเขียวดอกสีขาวมันจะออกครีมครีมนะพี่เป็นขาวครีมนะ แล้วก็สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองนะ พื้นสีเหลืองดอกสีขาวค่ะ เอาไปแค่ 229 บาทเท่านั้นค่ะ